พากันมากินไอศครีมพี่น้อง อยู่ติดถนนพัทยาระยองฝนก็สิตกแล้ว แต่ว่าร้านมันอยู่ข้างทางมันก็เป็นตาฮักดีอยู่ค่ะร้าน เนี่ยค่ะ มันอยู่ติดกับถนน อันทางไประยองทางใหม่ทางเส้นใหม่ อยู่ติดกับนี่แหละค่ะ อยู่ติดกับโรงเรียนค่ะ อยู่ใกล้ๆอยู่ฝั่งตรงข้ามโอ้ยแมวแมวอยู่หลังรถเป็นตาฮัก <laughs> นั่นน่ะค่ะฝั่งตรงข้ามอ่ะเป็นโรงเรียนแฟนบ่แม่นโรงเรียนแฟนค่ะหม้องเฮ็ดงานเพิ่นเว้าผิด เนี่ยค่ะ อยู่ติดถนนอ่าระยองชลบุรี เป็นร้านไอศครีมฝั่งตรงข้ามสีขาวๆหั่นเป็นเมืองน้ำแข็งหิมะค่ะ เป็นเมืองน้ำแข็งหิมะ แล้วก็หม้องนี้เป็นร้านไอศครีม เนี่ยค่ะ บรรยากาศร้านสิเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเข้าไปข้างใน เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในเด้อค่ะเนาะ บรรยากาศในร้านนะคะบรรยากาศในร้านงามบ่ค่ะ บรรยากาศเป็นสีชมพู Great and Grand ว่าซั่นว่า อยู่ติดถนนพัทยาระยองเลยค่ะ เพื่อนๆคนใดได้มาเที่ยวกะแวะมาเด้อค่ะ ร้านนี้เป็นร้านอ่าพวกชากาแฟเบเกอรี่ค่ะ บรรยากาศร้านน่านั่งค่ะ สีหวานชมพู งามค่ะ บรรยากาศงามค่ะ ข้างนอกค่ะ ข้างนอก ข้างนอกเป็นแบบว่าคล้ายๆเป็นสร้างเป็นแบบเมืองไอศกรีมอะค่ะ งามบ่ค่ะ สีหวานแววงามขนาดเลยค่ะ งาม เนี่ยค่ะ บรรยากาศด้านนอก เดี๋ยวเด้อค่ะ ขยับไปใกล้ๆเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งงามบ่ค่ะ บรรยากาศด้านนอก ถ้าเฮาสิออกไปข้างนอกก็ได้นะคะ ออกไปข้างนอก ผู้ใหญ่เก้าสิบเก้าบาท เด็กน้อยหกสิบหกบาทค่ะ แต่ว่าอันนี้นั่งอยู่ในร้านเบอร์เบเกอรี่ นั่งอยู่ในร้านชากาแฟค่ะ ก็เลยถือโอกาสถ่ายออกจากหน้าต่าง อันขาวๆนั่นสิเป็นอันของฟาร์มแกะ มีฟาร์มแกะค่ะ ครัวสวรรค์เป็นฟาร์มแกะ แล้วก็ต่อไปหม้องหั้นขาวๆเห็นบ่ค่ะ มุมน้อยๆนั่นน่ะ เป็นเมืองหิมะค่ะ เป็นเมืองหิมะอยู่ติดกันคันมาหม้องนี้ก็ได้เที่ยวหลายหม้องเลยเด้อค่ะ งามค่ะ ได้เที่ยวหลายหม้องเลย นี่ค่ะ ช่วงปิดเทอมกับไผอยู่เมืองไทยก็พาลูกพาหลานมาเที่ยวเด้อค่ะไผอยู่ต่างประเทศมีโอกาสได้มาก็มาเด้อค่ะ